ได้บ่ สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับฟอร์ดกระปอมอีกแล้วนะคะวันนี้จะพาลูกค้ามาชมรีวิวตัวราคารถ 884,000 เป็นตัวเกียร์ออโต้รุ่น
อ๋อรถอะไรคะพี่884,000
884ว่าแม่นเหรอเกียร์ออโต้
889ค่ะพี่
เอาไหม
อ๋อไม่ต้องเอาไม่นะคะเอาเลยค่ะต่อค่ะ เซลกระปอมเด้อค่ะสนใจกระติดต่อเซลกระปอม
วันนี้สิพาลูกค้ามาเบิ่งตัว รีวิวตัวราคารถ 889,000 XLT เกียร์ออโต้ มาเบิ่งนะคะว่ามื้อนี้ <laughs> เซลแต่งยังให้ลูกค้าแน่เนาะกระจังหน้า เป็นตัว
เซลน่ารักแต่ว่า
กระจังหน้าสีดำเป็นกระจังหน้าตัวเดียวกับ Raptor จ้าแล้วก็
ตัวจริงนี่สวยขึ้นในรูปเลยบ่
จมูกนี่ <laughs> จมูกทรงเตี้ยสีดำด้านนะคะตัวจริงก็สวยขึ้นในรูปนี่แหละค่ะ มาเจอกับเซลล์กระปอมได้ที่ฟอร์ดปทุมออโต้แกลลี่ปทุมธานี
น่ารักใจดี มีเวลาให้
น่ารักใจดีมีเวลาให้ค่ะ
ยินดีให้บริการ
ใช่ค่ะและที่สำคัญก็โสดด้วย
แล้วเรื่องเหรอคะ
<laughs>
ค่ะโอเคต่อค่ะ
ซุ้มล้อเป็นสีดำด้านนะคะสีดำด้านปักหมุดด้วยสีเงินค่ะล้อแม็ก16แม็กซี700ค่ะเป็นแม็กไล่ดอกไม้ด้วยค่ะเป็นแม็กที่ว่ายอดฮิตที่สุด
สุดยอดเสื้อกระป๋อมจัดให้
เสื้อกระพรมจันไห่รอบทั้งคันนี้เอาแบบรวบรัดเลยนะคะทั้งคันนี้คือสีดำด้านค่ะ
รวบรัดสวยงาม
ค่ะรวบรัด
เส้นคือสวยเหรอวะ
เซลล์สวยค่ะ
เจอได้เนี่ย
ทุกอย่างในนี้คือสีดำด้านนะคะสติกเกอร์ลายสัตว์คนนี้คือลูกค้าเลือกเองนะสติกเกอร์ค่ะ แล้วก็ข้างหลังนี้ก็คือเป็นปลายดาบค่ะดำด้านเหมือนกันทุกอย่างในนี้คือดำด้านหมดค่ะ ติดต่อเซลล์กับปอมได้เลยกันชน ค่ะกันชนดำด้านเหมือนกัน
สวยแท้ ว่าสิซาบอ คนสิโต๊ก
<laughs> สติกเกอร์ก็คือว่าเนาะเดี๋ยวลูกค้าเลือกลายได้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจังไดคัน
ต้นไม้งามๆในพี่มุมหนึ่งงามค่ะ
สนใจ บอก
มีต้นไม้นั้น ค่ะสวยฮิฮิ
ตรงนี้ก็แต่งเพิ่มนะคะ
สุดยอดอันนี้พี่แถมเบอร์เลยติ
แถมหมดทุกอย่างเลยค่ะในนี้คือเป็นชุดแถมเป็นชุดแต่งของลูกค้าที่สำคัญไฟแนนซ์ผ่านง่ายมากเลยเคสนี้ค่ะ
ค่ะมอเตอร์ไซค์มา
ไม่ได้ค้ำนะคะ
บ่ข้ามพ่อ
ไม่ได้ค้ำค่ะ เคสนี้ลูกค้าไม่ได้ค้ำนะคะลูกค้าไม่ได้ค้ำเลยเคสนี้ค่ะ คือซื้อเองเป็นผู้หญิงด้วยน้องน่ารักค่ะเคสนี้ของลูกค้า
น่ารักเหมือนเซลล์เลย
น่ารักเหมือนเซลล์นี่แหละค่ะถ้าสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เซลล์ด้วยนะคะเซลล์ฟอร์ดปทุมฟอร์ดกระปอมค่ะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะ
เพจอะไรคะพี่กระปอม
ฟอร์ดปทุมค่ะ
ช่อง YouTube อะคะ
กระปอมเลยค่ะ
กระปอมน่ารัก
ค่ะกระปอมน่ารัก
น่ารักดีโอเคสนุกไปละค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้ ไม่มีต้องขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มี